จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้จอยสติ๊กไทยกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมหากใครกำลังมองหาคอยในเกมฟีฟ่าสิฟีฟ่าและฟีฟ่าสทางเรามีจำหน่ายให้ในะราคาถูกที่สุดฟีฟ่าสิบห้าไทยแดคอยลิงก์อยู่ด้านล่างครับจำหน่ายโค้ดเกมของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับอย่าตาสุดท้ายนะเพราะว่าตาจะเกัเงินนิดเดียวไง ถ้าผมเป็นเจสัน้มีคนเยอะน่าจะมันนะอันนี้คนมันน้อยอันนี้หนึ่งในแปดอะจะได้เป็นเว่าเจสันหนึ่งในแปดอะสูงถ้าเป็นก็จะดีมากแลยนะแต่เป็นคนก็ได้เกเป็นใครก็ได้หรอนี่นึกมากอีหานี่กอตายกี่รอบเลยนะ I don't know. Can anybody hear me? I gotta get out of here. I hear now. you. I, I hear you. Alright, thank God. I thought I was all alone. <laughs> uh oh. What? What? He's here? Firework. <laughs> Do you think that'll attract him? Yes, absolutely yes, man. <laughs> We better get the fuck up out of here. Yep. Yeah. yeah, pick some weapon. Here. We have some weapon here. Oh, yeah, nice. <laughs> yeah, I got shotgun, man. A what? Shotgun. A shotgun? Yeah. Fuck yeah. I've never seen a shotgun before. Pretty sweet. We got a machete Yeah machete We twin so we go together right? <laughs> now how many shots do you have? Do you know? Bah Let's go somewhere else Wait oh or, or maybe try second floor? Do you know how many bullets you have in that shit? Just only one Oh uh but it will stun him like 10 seconds where are you at dog? At second floor I'm, I'm searching oh you're on the second i think i heard somebody fixing the phone yeah hello hello what up i'm not higgins camper right now eh think they found him was that sound i heard somebody fixing the hey, hey, where are yeah. you going? He failed the skill. Oh, so it's not fixed yet? Yeah, it's not fixed yet. Probably is now. guys keep a lookout for that phone. We gotta call it 5 -0. Ooh, yeah, don't die much. Come on, let's go to else. ไป t ี่บอนด n d to t h e b นด์ maybe uh go to t e y o g o that's o t yeah bust the cap Jason เ e ริ e เกมเจร o ญเกมทำไมไอู้เจสนไอ้ี่นีพูดมากครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวดนดเดยผมหน่อยครับเดมนาปอพยายามทำสิ่งต่างๆเพื่อที่จะเรียกเจสันมาตอนนี้ มันตีตตแตกแกงให้ฝรั่งให้มันตีแตกอ่ uh, let's search this place เหมือนเสียสันจะมาเลยครับอ้ Ooh, the phone better phone here be in เหมือนจะมาแล้วตะคิดว่านี่ถึงกัแปลก <'ll> เฮ้ยนี่น <the> ไง shit look at the back door man Yo, he already be in here Uh-oh out here. he will <won't> come back. <laughs> oh shit, he come back, man! He outside! Shit! Window, in the window! He can hear you. Oh! What did hear low? Don't don't go outside! Don't go outside! Stay um, out the window! Um, the two-seater car is the... He can't come in, No not worry. Needs to <laughs> โ oh. oh, อ้โอ้ฟังกูไปแล้วเยี่ยซีเลต์แมนซีย์เลต์อลิเกเด้ซีย์เลต์ซีย์เลต์โอเคทิ้งมันไว้อยู่บ้านหลังนั้นตัวเราสติแตกแล้วครับ ไอ้เจนน่ะโดนทิ้งอยู่ในบ้านหลังนั้นครับมันวิ่งหนีไปนน่นแล้วมันวิ่งหนีออกนอกแมปแล้วอะมันพยายามจะเจยสันไปอีกทางครับดูดูดูยินเสียงมันปะได้ยินเสียงไกลๆมั้ยงกดบอกกลัวเกนี่เนี่ยเกนี่เนี่ยเกนี่เนี่ยอินซดร์ดี้ซับเฮียเนี่ย I'm here Get over here man Get over here h i s go u อ s o m e e l s e มันไม่มีสติแตกกูทิ้งกันง่ายๆเลยอะถึงเวลาเนี่ยแหละดูใจคนนะนะก็ตอนเนี้แหละมันมาปุ๊บกูโดแ้ต่างหนีก่อนเลยกูไม่สนใจละถ้ามันเข้ามาเมื่อไหรกูไปก่อนเพื่อนเพื่อนกันสำคัญกว่านะผมยกเว้นเวลากูจะตายเนี่ยแหละชีวิตกูสำคัญสุด Else just died. โอ้ยเฉีย er, ตายสามคนละตะกี้หมมีคนเพิ่งตายเฉยยังไม่มีใครเรียกตำรวจยังไม่มีใครทำอะไรได้เลยยังไม่มีใครซ่อมรถอะไรเลยครับตอนนี้แย่มากครับผมไม่เจออะไรเลยเนี่ยผมพยายามเซิร์ชสุดๆแล้วเนี่ยแต e ่อี K ้ยังเขาวิ่งเหมือนคนว่าเลยที่นี่ไม่มีอะไรเลยครับตรงนั้นหน้าต่างก็แตกครับ แสดงว่านะมีคนเคยเข้ามาแล้วครับโอ้โหเละน่า <c oughs> อะไรวะเนะี่ยเละเทะหือมึงสู้กันเละขนาดนี้เลยเหรอ <c oughs> เฮ้ยกระปองสเปรย์เอ้ามันสู้กันอีท่าไหนแล้วไม่ไม,ม,มีใครเซิร์ชหายินชักเลยหรือไงถึงได้ทิ้งกระป๋องสเปรย์ไว้ <c oughs> เละเทะในบ้านหลังนี้ไอ้สั์แต่ผมมีปืนชอกก็อตกันอยู่ตกใจหมด <c oughs> หาย เดี๋ยวก่อนนะฮะเรื่องโดนเนตเดี๋ยวเรื่องซับสไคร์เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีเดียวนะฮะมีขวาเพื่อนเรามีขวาครับเราว่าผมว่าผมไปเหลือซ้ายล่างเนี่ยแหละแต่ว่ามันไกลมากเลยฮะไม่เชียวไม่เข้ใจชิชิชิชฮหหะเสียงเจสันชิชิเฮอะไรล่ะครับ Bất kìa, anh nghe tiếng Jason <coughs> <People> leu, <theyu. coughs> Hang on! RUN bitch, RUN! <coughs> I him I just stand i can't kill him i can't kill him just run man follow me follow me follow me the no problem follow me man come on shit come on he behind you man i, I can't shoot him I, I don't have any bullets get in this house come on Follow me! Follow me! Come on! the the What? Open the door! Open the door! Then we let him in. I can't open the door. Uh, he's over by me. Okay, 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 okay. Open the Why window. Come the fucking The <laughs> window, when woman did i can't do it! He's over, by Yeah, I know, but I still wanna figure out this window bullshit. So I guess oh. I can do. Try, try. Oh, thank god. He's gone, me. he's Yo, gone. Close Holy wait, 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 I got foot ace. Still, still. Look at me, I'm covered in blood! Covered <laughs> it's nothing! Maybe you're not hurt. มันบอกว่าอ๋อผมบอกมันปว่ามันใช้ปพื่อปอนสเปย์ไม่ได้ไงมันคงไม่เจ็บหรอกมันก็บอกเออกูคงไม่เจ็บเลยเนี่ยตัวกูเลือดเต็มเลยเนี่ย มันบอกว่ามันรู้สึกได้เลยว่าเสันกำลังจ้องมองอยู่คือแบบไอ้จี่นี่เป็นคนที่แบบว่ามันสติแตกมันสติแตกสุดๆเลยวมันมันก็แบบกลัวสุดๆอ่ะมันกลัวสุดๆเลยคมันสติแตกโคตรเลยครับตอนนี้อนนี้ And even by a few other comments, I'll land you out. Nobody's even called a cop. Hey, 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 hey. Oh! oh. There was your You're wasting that? your time, Jason. Uh, a person? Here, here, here. Pick some weapon. Weapon here. Bat. Baseball bat. Oh, fuck. Oh, what is I'm, that? Oh, my God. <laughs> I can't look. Cool. Here, pick some weapon, man. Oh, I found a motherfucking baseball bat. Oh I, shit, I, I, can't, I can't pick up any weapons either. God damn it. Oh, fuck you. <laughs> now you fuck, man. What? Yeah, I can't do nothing. I can't protect myself. I can't fucking climb in a window. Is your My camera only angle like.? It's to crouch and hide. Shit, <laughs> yes, he he's coming. He's coming. He's coming. Shit, he cut not power. Fun, he cut all power. I open... Uh, Come, o come over here, the door open. The door open here. Can you guys open the door for me for a minute? Here, here, side door, side door, side door over here. I'm stuck outside all alone. Here, here. Yeah. Shit! Oh my God. <my God. laughs>

โอ้ยเจ็บโอ้ยยังไม่ช่วยเมื่อโดนฟันตายครับเออย่างฮาเลยว่ะไอ้ีมาติดบัมาทำอะไรไม่ได้มันไจะวิ่งหนีไ้ย่นันดูเป็นจะวิ่งหนีเอกนองแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเเป็นอันแ อีเหยอยตายเองพยายามที่จะไปช่วยเขาครับตายเองครับแต่ว่าคงไม่รอดหรอกไอ้เหี้ยเนี่ยดูแล้วไม่รอดหรอกดูดูดูผมช่วยมันมันวิ่งย้อนกลับมาทางเดิมไอ้เหี้ยผมพยายามจะช่วยเพื่อนครับมันฮาดิผมไม่อยากให้มันตายครับ แต่การดวยรวาะผมตายเองครับนี่ใช่มันหาดิมันกลัวแบบตื่นกลัว <c oughs> จุ๊บจุ๊บขอบคุณนะครับผมซีโร่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้าหนึ่งที่ผมซับสไครต์ยู่ดีต้อนรับเข้าสู่อ่าเกลียนแฟมิลี่นะครับผมโอ้เรียบร้อยตายจนได้ <c oughs> ฟังออกใช่ไหมถ้าเกิดใครฟังออกจะฮาแต่ว่าฟังไม่ออกก็ฮาเพราะว่ามันฟังจากน้ำเสียงมันก็รู้เลยว่าฮาครับแต่ฟังออกไม่ยากหรอโอ้ไม่เวลามันจะหมดอยู่แล้วอ่ะ มันบอกว่าอีกโคตรเฮงสวยเลยนอีกนาทีเดียวเธอแท้ก็รอ